มาต่อกันในตัวอย่างที่ห้านะคะ ตัวอย่างที่ห้าโจทย์บอกว่า จงหาผลลัพธ์ของ สอง ยกกำลังห้า คูณด้วย สอง ยกกำลังเจ็ด คูณด้วย สอง ยกกำลังลบสาม ในรูปของเลขยกกำลัง อ่า อันนี้ต้องหาอยู่ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง นักเรียนสังเกตโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า อ่า มีเลขยกกำลังคูณกันถึงสามตัวเลยใช่ไหมคะ อ่า ถ้ามีเลขยกกำลังคูณกันถึงสามตัว นักเรียนก็มาพิจารณาก่อนว่า จะทำยังไง อ่า อันดับแรกนักเรียนก็ ลอกโจทย์มาค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะ แสดงวิธีทำทุกครั้งนักเรียนต้องลอกโจทย์มาก่อนอันดับแรก อ่า เท่ากับ สังเกตโจทย์ค่ะ จะเห็นโจทย์ นะคะว่ามีเลขชี้กำลังตัวหนึ่งที่มีค่าเป็นลบใช่ไหมคะ อ่า เลขชี้กำลังตัวหนึ่งมีค่าเป็นลบ นักเรียนต้องแปลงเลขชี้กำลังตรงนี้ให้มีค่าเป็นบวกก่อน ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังห้า อันนี้คือลอกโจทย์มาก่อนนะคะ สอง ยกกำลังห้าก็ลอกคูณกับ สอง ยกกำลังเจ็ด คูณ อ่า ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น เมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เลขชี้กำลังเป็นลบใช่ไหมคะ เราปัดมันลงมาข้างล่างเลยค่ะ ไม่ใช่ปัดเลขลบกำลังเหมือนเดิมเหมือนไอ เท่านั้นนะคะ เราต้องปัดมาทางก้อนนี้เลย อ่า ปัดให้มาอยู่ด้านล่าง ก็คือปัดให้มาอยู่ในรูปของตัวส่วนนั่นเอง เราก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วน อ่า เมื่อกี้คุณครูบอกว่าปัดลงมาข้างล่างก็จะกลายเป็นสองยกกำลัง สาม เห็นไหมคะ เลขชี้กำลังจะไม่ติดลบแล้ว อืม ถ้าเราปัดลงมาข้างล่าง อ่า เราก็คูณเลขปกติค่ะ การคูณนะคะ อ่า ตัวที่อยู่ข้างบนทั้งหมดก็จับคูณกัน สองยกกำลังห้า คูณ สองยกกำลังเจ็ด คูณหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณกับตัวไหนก็ยังได้ตัวนั้นเหมือนเดิมใช่ไหม เราก็จะได้เป็น สองยกกำลังห้า คูณกับ สองยกกำลังเจ็ด อ่า เขียนตัวนี้ไว้เหมือนเดิม ต่อไปตัวข้างล่าง อ่า นะคะ ตัวข้างล่างมันก็จะส่วนด้วยสอง กำลังสาม อ่า เท่ากับ ดูข้างบนค่ะ อยู่ในรูปของการคูณ เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันแล้วนะคะ ฐานเหมือนกันก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน เราก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง ห้า บวก เจ็ด ส่วนด้วย สอง ยกกำลังสาม อ่า มาฝั่งนี้ค่ะ ใช้ปากกาแดงขีดกั้นไว้ก่อน เราก็ต่อเลยค่ะ เท่ากับ สอง ยกกำลัง ห้า บวก เจ็ด ก็ได้ สอง ยกกำลัง สิบสอง ส่วนด้วย สอง ยกกำลังสาม อ่า เท่ากับ อ่ะ มันก็จะอยู่ในรูปของการหาร เราก็เอา ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สิบสอง แปลงโจทย์ใหม่เป็นหารกับ สอง ยกกำลังสาม ฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ การหารเลขยกกำลัง ฐานเหมือนกัน ก็จับเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย เราก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สิบสอง ลบกับ สาม ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ อ่า ตอบ สอง ยกกำลัง เก้า เรียบร้อยแล้ว ตอบแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องหาผลลัพธ์ออกมาว่า สอง ยกกำลัง เก้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะอะไรคะ เพราะว่า โจทย์เขาบอกว่า โจทย์เขาบอกว่าอะไรคะ เนี่ย เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ในรูปเลขยกกำลังเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ตอบแค่นี้พอนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่หก จงหาผลลัพธ์ สิบสาม ยกกำลังสอง คูณด้วย สิบสาม ยกกำลังเจ็ด ทั้งหมดหาร ด้วย สิบสาม ยกกำลังสิบเอ็ด ในรูปเลขชี้กำลัง เป็นจำนวนเต็มบวก อ่ะ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิม ลอกโจทย์ คูณ สิบสาม กำลังเจ็ด ทั้งหมดหารด้วย สิบสาม กำลังสิบเอ็ด เลขชี้กำลังนักเรียนต้องเขียนให้มันอยู่ข้างบนนะคะ ไม่ใช่ว่ามาเขียนให้มันเท่ากับตัวฐานเลยนะคะ นั้นผิดนะ อ่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวข้างบนคูณกันอยู่นะคะ เราก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย เพราะฐานเหมือนกันแล้ว เราก็จะได้เป็น สิบสาม ยกกำลังสองบวกเจ็ด ทั้งหมดหารด้วย สิบสาม ยกกำลังสิบเอ็ด อ่ะ เท่ากับ ต่อเลยค่ะ ได้ สิบสาม ยกกำลังเก้า ทั้งหมดหารด้วย สิบสาม ยกกำลังสิบเอ็ด อ่า อยู่ในรูปของการหาร เราก็จะได้ว่า สิบสาม ยกกำลังเก้าเนี่ย มันก็คือ สิบสาม ยกกำลังเก้าหารด้วย สิบสาม ยกกำลังสิบเอ็ด นั่นเอง อ่า ฐานเหมือนกัน ก็ขั้นต่อไปก็จับเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ได้เก้าลบกับสิบเอ็ด อ่ะ เขียนไม่พอ นักเรียนก็ใช้วิธีการขีดกั้นหน้ากระดาษกึ่งกลาง ก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับต่อเลย นักเรียนดูนะคะว่าตอนนี้เห็นไหม การลบ การลบจำนวนเต็มนะคะ เราแปลงโจทย์ใหม่ก็จะได้เป็นเก้า อ่า จากลบเปลี่ยนเป็นบวก จำนวนตรงกันข้ามของ สิบเอ็ด ก็คือลบสิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ สิบเก้า บวกกับลบสิบเอ็ด บวกเจอลบได้ลบ สิบเอ็ด เอาออกไปเก้าเหลือ สอง ใช่ไหมคะ อ่า แต่ติดลบด้วยเพราะอะไร ค่ามาก ติดลบค่ามากของเรามันก็คือ ลบสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ นักเรียนคำว่าค่ามาก นักเรียนต้องดูว่าเลขสิบเอ็ด นักเรียนอย่าเพิ่งไปสังเกตค่าลบ สิบเอ็ด เป็นค่าที่มาก แต่มันดันติดลบ เราก็ตอบติดลบให้มันด้วยนะคะ อ่า มาดูบรรทัดนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของเลขชี้กำลังที่มีค่าเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปเลขชี้กำลังมีค่าเป็นบวก เหมือนเดิมค่ะ ปัดมันลงมาทั้งละข้างล่างทั้งก้อนเลย อ่า เตะมันลงมา เราก็จะได้เป็นเศษหนึ่ง อ่ะ ถ้าเตะลงมาข้างบนก็จะเป็นเลขหนึ่งนะคะ เตะมันลงมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น สิบสาม ยกกำลังสอง เห็นไหมคะ เปลี่ยนทันทีเลย ผลลัพธ์อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังที่มีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ เรียบร้อย ต่อไปตัวอย่างที่แปด อ่า เหลือแค่สองตัวอย่างแล้วอีก นิดเดียวนะคะ ก็จะจบแล้วอดทนนะ เราต้องอดทนขนาดนั้นเลยเหรอ เราต้องตั้งใจสิคะ ไม่ใช่ให้อดทน อ่ะ ตัวอย่างที่เจ็ดนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาผลลัพธ์ ห้า ยกกำลังศูนย์ คูณ สอง ยกกำลังสาม คูณ แปด ทั้งหมดหารด้วยลบสองยกกำลังแปดนะคะ อ่ะ นักเรียนก็ลอกโจทย์มา ลอกโจทย์นะคะ ให้ดูดีๆนะ ถ้านักเรียนลอกโจทย์ผิด คำตอบก็จะผิดทันที อ่ะ มาสังเกตต่อ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตรงนี้เป็นเลขอะไร ห้า ยกกำลังศูนย์ ห้า ยกกำลังศูนย์ของเราบทนิยามบอกว่า a ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้น ห้า ยกกำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะคะ ห้า ยกกำลังศูนย์แล้วก็แปลงออกมาได้แล้วมีค่าเท่ากับหนึ่ง ต่อไปคูณ อ่ะ สอง ยกกำลังสามไม่ต้องแปลงมันอะไรมันอีกแล้ว เราก็เขียนมาก่อน อ่า ต่อไปคูณ กลับมาดูตรงนี้ค่ะ แปด ของเรา แปด ซึ่งยังไม่อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เพราะฉะนั้นเราจะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง แปด อ่า นักเรียนดูตรงนี้นะคะ แปด เกิดจาก เลขสองคูณกันกี่ครั้ง อ่า ถ้าสองคูณสองได้สี่ สองคูณสี่ อ่า สองคูณสองก็จะเป็นอะไรคะ อ่า สองคูณสองได้สี่ สี่ไปคูณสองก็ได้แปดนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบสองยกกำลังสาม แปด สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็คือสองยกกำลังสาม เราก็เอามาแทนได้เลยเป็นสองยกกำลังสาม ทั้งหมดหารด้วย อ่าย้อนกลับมาในโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าฐานมีค่าเป็นลบ ถ้าเป็นลบฐานมันก็จะแตกต่างกับสองที่เราหาได้มาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ฐานเป็นลบ นักเรียนดูนะคะ ถ้าฐานเป็นลบเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่ ก็คือแปด ถ้าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่เราสามารถ เขียนแทนได้ว่า สองลบสองกำลังแปดมีค่าเท่ากับ สองยกกำลังแปดนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็ เปลี่ยนโจทย์ใหม่ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังแปด เท่ากับ อ่านักเรียนดูหนึ่ง หนึ่งของเราเนี่ย หนึ่งคูณจำนวนอะไรก็ได้ตัวนั้นเหมือนเดิมอ่ะหนึ่งไปคูณสองยกกำลังสามก็ได้สองยกกำลังสาม หนึ่งไปคูณสองยกกำลังสามตัวหลังก็ได้สองยกกำลังสามเช่นเดิมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น โจทย์ข้างบนก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสามคูณกับสองยกกำลังสาม ทั้งหมดหารด้วยสองยกกำลัง แปด อ่า ตัวข้างบนสามารถเขียน อ่าใช้สมบัติการคูณก็ฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันอันในที่นี้คุณครูบวกไปเลยนะคะ สามบวกสามได้ หกอ่าเราก็จะได้ข้างบนเป็นสองยกกำลังหกส่วนด้วย สองยกกำลังแปด อ่าไม่พอก็มาฝั่งนี้ขีดกั้นก่อน เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับต่อเลย เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สองยกกำลังหกหารด้วยสองยกกำลังแปด ฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันเราก็จะได้เป็นสองยกกำลังหกลบแปด ก็จะกลายเป็นสองยกกำลัง หก จากลบเปลี่ยนเป็นบวก จำนวนตรงข้ามของแปดก็คือลบแปด ข้อนี้ก็จะตอบเท่าไหร่คะสองยกกำลัง หกบวกกับ ลบแปด ก็จะเหลือ ลบ ลบเท่าไหร่คะ เหลือลบสอง อ่ะอันนี้อยู่ในรูปของ เลขชี้กำลังเป็นลบ อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังเป็นลบใช่ไหมคะ อ่าก็ทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก็เตะลงมาข้างล่างเลยทั้งก้อนเราก็จะได้เป็นเศษหนึ่ง ส่วน สองยกกำลังสอง แต่โจทย์บอกว่าให้หาอะไรโจทย์บอกว่าให้หาผลลัพธ์นะจ๊ะหาผลลัพธ์นักเรียนก็ต้องหาผลลัพธ์ออกมา อ่าขอเขียนตอนนี้เลยเศษก็เท่ากับเศษหนึ่ง ส่วนสองยกกำลังสองก็ได้ สี่ เรียบร้อยตอบแค่นี้พอตัวอย่างสุดท้ายท้ายสุด จงหาผลลัพธ์ a ยกกำลังสอง อ่าวงเล็บ a ยกกำลังสองหารด้วย a ยกกำลังสามวงเล็บปิดคูณด้วย a ยกกำลังหกเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ ก็คือ a ห้ามเป็นศูนย์เด็ดขาดนะคะ เราก็ลอกโจทย์มาเลย a ยกกำลังสองหารด้วย a ยกกำลังสาม คูณ a ยกกำลังหก เท่ากับ วิธีการแก้ปัญหาหรือแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหมคะนักเรียนต้องทำใน วงเล็บก่อนทุกครั้ง ดังนั้นวงเล็บของเราอยู่ในรูปของการหารฐานเหมือนกันก็จับเลขชี้กำลังมา ลบกันค่ะเราก็จะได้เป็น a ยกกำลังสองลบ สาม อ่าวงเล็บครอบให้มันก่อน คูณ a ยกกำลังหกลอกโจทย์ตัวเดิมมา เพราะยังไม่ได้ทำอะไร อ่าหาผลลัพธ์ต่อในวงเล็บ เราก็จะได้เป็น a ยกกำลังสอง จากลบเปลี่ยนเป็นบวก จำนวนตรงข้ามของสามก็คือลบสาม คูณ a ยกกำลังหก บวกเจอลบให้เอาไปลบ ใช่ไหมคะบวกเจอลบให้เอาไปลบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น a ยกกำลังสามลบออกสองเหลือหนึ่งแต่ในที่นี้ ค่ามากก็คือเลขสามใช่ไหมคะ เลขสามดันไปติดลบ เราก็เลยใส่ค่าลบให้มันด้วย เราก็จะกลายเป็น a ยกกำลังลบหนึ่งคูณกับตัวข้างนอก a กำลังหก อ่ะ ตรงนี้อยู่ในรูปของอะไร เลขชี้กำลังมีค่าเป็นลบ นักเรียนก็ต้องแปลงเลขชี้กำลังให้มีค่าเป็นบวกก่อน นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย a a ยกกำลังหนึ่งหรือ a เฉยๆนะคะ ก็คือมีค่าเท่ากัน คูณกับ a ยกกำลังหก อ่ะ การคูณก็คือ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเราก็จะได้เอา a กำลังหกไปคูณหนึ่งก็ได้ a ยกกำลังหก ตัวข้างล่างก็ส่วนด้วย a ตัวเดิม อ่ะ ถ้ามาบรรทัดนี้นะคะ คุณครูขอใช้อีกวิธีหนึ่งสิ ใช้วิธีการตัดออกเลย อ่ะ นักเรียนลองดูข้างบนมีเลขหกอยู่หนึ่งตัว เออ โทษทีค่ะ ข้างบนนะคะ มี a ถึงหกตัวเลย ก็คือ a ยกกำลังหกมันก็คือ a ถึงหกตัวคูณกัน สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า a ถึงหกตัวเลยคูณกัน ส่วนตัวข้างล่าง มี a ตัวเดียว อ่ะ คุณครูจะทำให้นักเรียนดูนะคะ ใช้หลักการตัดออกไปเลย ใช้หลักการหารก็คือ a หาร a ก็ a คูณอะไรได้ a ก็ a หนึ่งเป็น a นั่นแหละนะคะ เราก็จะได้หนึ่ง อันนี้ก็เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น a ตัวข้างล่างก็จะหมดไปใช่ไหมคะ คือเลขหนึ่ง ส่วนข้างบน ส่วนข้างบนก็จะกลายเป็นเหลือ a กี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือ a ห้าตัว ดังนั้น a ยกกำลังหกส่วน a มันก็มีค่าเท่ากับ a ยกกำลังห้า นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองไปใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ เรียนจบกันแค่นี้นะคะ ก็คือจบแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปทบทวน ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทำใบงานที่คุณครูกำหนดให้ ทำให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ